cx-30 ทุกรุ่นตัวเบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับแต่งด้วยไฟฟ้าพร้อมกับบันทึกตำแหน่งได้สองตำแหน่งวิธีการบันทึกตำแหน่งทำได้สองวิธีก็คือบันทึกจากปุ่ม ตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้จะอยู่ ข้างๆพวงมาลัยหลังพวงมาลัยฝั่งขวาวิธีการที่สองคือเมมจากกุญแจนะครับก่อนทำการบันทึกเบาะ แต่แนะนำนิดนึงครับก็คือทำการปรับแต่ง องศาของกระจกมองข้างสองก็คือปรับแต่งสถานะข้อมูลที่แสดงผลบนหน้าจอ เอ ดี ดี นะครับให้เป็น ตัวเราก็คือให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับแล้วทำการปรับแต่งตัวเบาะ อย่างที่เราต้องการวิธีการปรับแต่งเบาะใช้ใช้วิธีการกดปุ่มนะครับที่อยู่ข้างเบาะ มีสองปุ่มด้วยกันนะครับก็คือปุ่มที่หนึ่งกับปุ่มที่สองปุ่มที่สองใช้ในการปรับเอนพนักพิงหลังนะครับส่วนการเลื่อนเบาะเข้าออกขึ้นลงใช้ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือ เลื่อนเบาะเข้า เลื่อนเบาะออก เอาเบาะลง เอาเบาะขึ้นถ้ากดส่วนเฉพาะส่วนปลายจะเป็นการ ยกเฉพาะส่วนนี้นะครับส่วนเบาะเพื่อลองเอ่อลองน่อง เมื่อตำแหน่งเบาะเราต้องการแล้ววิธีการเมมทำการสตาร์ทรถขึ้นมาหรือ on ระบบกดแช่ไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดังตี๊ดหนึ่งครั้ง ตามด้วยตำแหน่งหนึ่งหรือสองตามต้องการ แค่นี้ก็เป็นการบันทึกส่วนการบันทึกเบาะจากกุญแจกดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดังเช่นเดิมครับ ตามด้วยกดปุ่มปลดล็อกที่กุญแจค้างไว้ให้มีเสียงดังเช่นกัน การควบคุมการทำงานของระบบไฟใน cx-30 ทุกรุ่นนะครับหน่อยแนะนำแบบสะดวกที่สุดก็คือให้เซตไว้ที่ auto เลยนะครับการเซตไว้ที่ auto เซตอย่างไรสังเกตนะครับ หมุน วงสุดท้ายคือวงนอกนะครับให้จุดที่เป็นสามเหลี่ยม จุดสามเหลี่ยมก็คือจุดนี้นะครับ ให้มาตรงกับคำว่า auto ตัวรถจะมีเซ็นเซอร์จับแสงสว่างเดี๋ยวเขาจะเปิด ระบบไฟหน้าปิดระบบไฟหน้าเองหมุนมาหนึ่งจังหวะจะเป็นการเปิดไฟหรี่นะครับหมุนมาด้านบนสุดจะเป็นการเปิดไฟหน้าแบบ manual หรือตั้งใจผลักไปจะเป็นการเปิดไฟสูงแบบ manual กรณีที่เราเข้าด่านตรวจนะครับแล้วเจ้าที่เรียกให้เราเนี่ยลดไฟหน้าวิธีการคือหยุดรถแล้วก็ หมุนวงนอกวงเดิมนะครับลงไปหนึ่งจังหวะนะครับจะเป็นการ off แม้ว่าจะดีดมาที่ auto ก็ตามแต่ไฟหน้าเราดับแล้ว พอล้อเคลื่อนตัวนะครับไฟหน้าก็จะติดเองอันนี้ในกรณีที่ แสงสว่างน้อยหรือขับรถกลางคืน อีกหนึ่งระบบที่มีในรุ่น Top เอส พี และก็รุ่น Carbon ก็คือระบบไฟหน้าอัจฉริยะ เอ แอล เอช นะครับ พูดกันง่ายๆก็คือตัวรถจะปรับเป็นไฟสูง ไฟต่ำมุมกว้างสัมพันธ์กับความเร็วรถยนต์นะครับ เวลาต้องการใช้งานนะครับกดไปที่สัญลักษณ์ตัวที่เป็นตัว A ไฟหน้าตรงนี้ค่ะไฟหน้า เอ แอล เอช เนี่ยกดลงไปจะมีสัญลักษณ์นี้ไปโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับพอความเร็ว สัมพันธ์กับระบบไฟเดี๋ยวไฟหน้าเราก็จะเป็นปรับเป็นไฟสูงไฟต่ำให้เราเองเรียกว่าชาญฉลาดมากๆบริเวณแผงข้างประตูฝั่งคนขับจะมีปุ่มในการควบคุมการเลื่อนกระจกขึ้นลงปุ่มในการควบคุมตำแหน่งของกระจกหรือองศากระจกนะครับก็คือฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเริ่มต้นจากปุ่มแรกปุ่มล่างสุด ปุ่มนี้ปกติเขาจะอยู่ในแนวเดียวกับปุ่มในการควบคุมการเลื่อนกระจกขึ้นลงนะครับแต่ถ้าเรากดลงไปหนึ่งจังหวะคือเขาบุ่มลงไปเล็กน้อยเนี่ย แบบนี้เท่ากับว่าเราล็อกกระจกไว้ สามบานก็คือไม่สามารถเลื่อนได้ ยกเว้นเฉพาะบานคนขับ บางท่านใช้ในกรณีที่มีลูกมีหลานนั่งไปด้วยนะครับหรือว่าใช้ในกรณีที่ติดฟิล์มในช่วงห้าวันเจ็ดวันแรก เอ่อไม่ต้องการให้ เอ่อมีการเลื่อนกระจกขึ้นลง ถัดมาปุ่มในการเลื่อนกระจกขึ้นลงกระจกใน cx-30 ทุกรุ่นจะเป็นแบบออโต้ก็คือ กดแช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วิจะเป็นการ เลื่อนกระจกลงสุดขึ้นสุด เรียกว่ากระจกสี่บานเป็นออโต้พูดกันง่ายๆสัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์พับและกางกระจกนะสามารถที่จะพับ และกางในขณะที่ขับขี่เช่นกรณีเราขับไปในเมืองรถติดๆพื้นที่แคบเราสามารถพับกระจกหูกระจกได้เลยก็คือกดลงไปหนึ่งครั้งจะเป็นการพับ กดอีกครั้งจะเป็นการกาง สัญลักษณ์สองข้างนี้ก็คือรูปกระจกนะฮะ หากเราต้องการปรับองศากระจก ก็กดให้ไฟสีส้มติดก่อนแล้วก็ใช้ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาในการปรับ อันนี้คือฝั่งซ้าย ปรับฝั่งขวา ข้อสังเกตถ้าเรากดค้างไว้แล้วไฟสีส้มฝั่งไหนติด เมื่อใส่เกียร์ถอยกระจกฝั่งนั้นจะปรับองศาต่ำลงนะครับเพื่อให้เราเห็นจุดอับหรือจุดบอดเป็นในเรื่องความปลอดภัยแต่ถ้าเรากดออก เวลาใส่เกียร์ถอยกระจกก็จะไม่ปรับให้ อย่างที่หน่อยแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าในกรณีที่เราเติมน้ำมันถ้าเราดับรถ เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการเรื่องการเติมน้ำมันเปิดฝาถังได้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ดับรถในบางกรณีนะฮะอยากเติมน้ำมันหรืออยากเปิดฝาถังแนะนำให้ทำการ กดเพื่อปลดล็อกนะครับตัวนี้ก็คือปลดล็อกอันนี้คือล็อก เช่นกันครับปุ่มนี้ก็ใช้ในการปลดเซ็นทรัลล็อกได้เหมือนกันบางทีเรามีญาติไปด้วยต้องการปลดให้เขาก็ปลดล็อก ซึ่งหากเป็นรุ่น Top เอส พี และก็รุ่นคาร์บอนประตูท้ายเปิดและปิดด้วยระบบไฟฟ้าวิธีการเปิดและปิดนะฮะเปิดจากด้านในตัวรถก็ได้ เปิดจากปุ่มที่อยู่ ประตูท้ายก็ได้ก็คือจุดนี้นะครับถ้าเราติดป้ายทะเบียน เหนือด้านบนป้ายทะเบียนนะครับสอดมือเข้าไปแล้วก็กดหนึ่งครั้งรอให้ฝาท้ายเปิด หรืออีกหนึ่งวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือกดที่ ปุ่มกุญแจนะครับเป็นปุ่มล่างสุด และประตูท้ายใน cx-30 รุ่น เอส พี และก็รุ่นคาร์บอนยังสามารถที่จะตั้งค่าระดับความสูงต่ำของฝาท้ายได้ เมื่อเราเปิดออกมานะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว กดหยุดไว้ แล้วกดไปที่สัญลักษณ์รูปฝาท้ายค้างไว้จนมีเสียงดังสองครั้งติดกัน ต้องการล้างค่าเดิมกดค้างไว้จนมีเสียงดังสองบวกสามครั้งรวมเป็นห้า